ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านอ่า ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นะครับ ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีธนูไว้แบบนี้ว่า สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ต้องบอกว่า ดาวนะครับ ดาวศุกร์ที่ย้ายไปร่วมกับอาทิตย์นั้น ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะย้ายนะครับวันที่ สิบเก้า ย้ายไปร่วมกับอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ เออ ราลาภะร่วมสุภะในเรือนพันธุ โอ้โห แม่งเอ้ย ชาวลัคนาราศีธนูรับทรัพย์ล้วนๆ ใครที่มีแพลนนะครับ อยากจะซื้อยวดยานพาหนะใหม่ หรือติดต่ออะไรนะครับ ในเรื่องนะครับ ที่เป็นเรื่องสลักสำคัญในเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องรายรับต่างๆ ดูเหมือนว่ามันจะคล่องตัวดีอย่างยิ่ง เออ คล่องตัวดีอย่างยิ่ง เพราะว่าไอ้ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เนี่ย มันเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีธนูด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะครับ ติดต่ออะไรก็ตามดูเหมือนกับจะคล่องตัว มีจังหวะโอกาสแล้วก็ลู่ทางต่างๆที่ดี ที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจ นะ แล้วก็ที่สำคัญคือการเงินการทองดีมาก นะครับ เอาเป็นว่าจันทร์วันจันทร์เนี่ยจะเหนื่อยหน่อยทำงานหลายอย่าง นะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดหนึ่ง อังคารพุธเป็นสองวันที่ดีมาก ติดต่ออะไรจะได้รับความสำเร็จนะ อังคารพุธนะครับ ต่อมาถึงวันพฤหัส พฤหัสนี่จะมีอะไรที่สดชื่นแช่มชื่นในเรื่องของความรักเข้ามา วันศุกร์เป็นวันแห่งการสรุปงานนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เยอะด้วย ภาระค่อนข้างจะจุกจิก แล้วก็เยอะไม่น้อยทีเดียว นะครับ จุกจิกและก็เยอะไม่น้อยทีเดียว อย่างไรก็ดีครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้น ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสจะต้องติดต่องานนะครับ ทางไกล หรือจะมีลาภผลจากทางไกล หรือจะมีข่าวดีจากเรื่องของงานที่เกี่ยวกับทางไกล หรือการเดินทางเข้ามา เหตุผลเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นั้นไปอยู่คู่ๆกัน แล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นำโชคดีในเรื่องของการงานมาให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาทิตย์ไปเล็งยังเรือนการงานเนี่ย โดยมากเขาบอกว่าอาจจะต้องมีการเดินทางเพราะงาน แต่ก็จะได้ลาภผลที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับ ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนความรักและดาวเจ้าเรือนการงานโคจรโยกหน้าชาวลัคนาราศีธนู คุณจะมีความแฮปปี้ในเรื่องของความรัก ใครที่มีคู่ครองคนรัก คู่ครองจะเอาใส่เอาใจใส่ดูแลกันอย่างดี นะ แล้วก็จะแปลความหมายว่าตัวท่านเองนั้นมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย นะครับ ต้องบอกแบบนี้ แต่ก็ต้องติงให้ระวังนิดนึง ระวังนิดนึงนะครับ นั่นหมายความว่า ระวังอารมณ์ตัวเอง อย่าไปดุ อย่าไป อะไรกับคู่ครองเขามาก หรือพูดจาอะไรเขาพูดจาให้มันดีๆหน่อย แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะยิ่งทวีคูณขึ้นมา นี่คือชาวลัคนาราศีธนู
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล